กันสักที มันมีแต่คำที่ทำร้ายให้ฉันได้พักก่อนขอระบายให้ฉันอาบน้ำตา ที่กลั้นในใจยังจะคุยไหม แต่คงรอฉันนาน กำลังร้องไห้ อยู่ ทุกโสดประสาทไม่รู้ เรื่องใด ใจสั่งให้ร้องไห้ก็ร้องไปก็ร้องไปเพื่อระบายความช้ำมันอยากจะร้องไห้ ก่อน น้ำตามันอาจจะทนความเสียใจ ไม่คุยไม่ฟัง คงเข้าใจ ในวันนี้ อยากอยู่กับน้ำตา นี่คือผลงานที่เธอสร้างมา หยดหยาดน้ำตาออกมาเพื่อเธอ ก็บอกว่าร้องไห้อยู่ ทุกโสดประสาทไม่รู้ เรื่องใด ใจสั่งให้ร้องไห้ก็ร้องไปก็ร้องไปเพื่อระบายความช้ำมันอยากจะร้องไห้ ก่อน น้ำตามันอาจจะทนความเสียใจ ไม่คุยไม่ฟัง คงเข้าใจ ในวันนี้
ฮิตใหม่มาแรงของเรานะฮะน้องตีน่ากับร้องไห้อยู่ Crying นะฮะอ่ะ Super Request ขอบคุณก่อนดีกว่านานาเร็ว
ขอบคุณด้วยนะคะกับ Salt Fresh ใหม่เย็นสดชื่นเต็มพลังเกลือลดปัญหาเหงือกและฟันแบบนี้ต้องกลับมาใช้ Salt แล้วล่ะค่ะ
เอาล่ะมาคุยกันต่อนะครับเดี๋ยวบอกไว้ก่อนว่าเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กันต่อในเว็บไซต์ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ใช่
ครับผมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท VerginHitz ดอท คอม ก็คลิกเข้ามานะครับตะกี้คุยไปสามเรื่องแล้วนะฮะยังขาดอีกสองแพร่งนะฮะมีอะไรบ้างครับผมย้งฮะเอ้ยกอล์ฟกอล์ฟกอล์ฟ
ครับ อ่าครับก็จะเหลือแพร่งของคุณโอภาคภูมินะครับซึ่งชื่อตอนว่ารถมือสองครับ
อ่าฮะ รถมือสองที่นิโค
อ๋อ
ใช่พี่กี้เล่นครับผมก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับว่าเต็นท์เต็นท์หนึ่งเนี่ยครับที่เขาเอารถที่ประสบอุบัติเหตุ
อ่าฮะ
อ๋อฮะ
อืม
ที่มีคนเสียชีวิตนะฮะ
ย้อมแมวย้อมแมว
ใช่เอามาโมใหม่ย้อมแมวขายแล้วหลอกว่าเป็นรถใหม่รถบ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้ว
อ๋อ ครับ
อืม
บังเอิญผลกรรมเนี่ยก็กลับมาตามเขาเพราะว่าวันหนึ่งเขาเอาลูกมาที่เต็นท์แล้วลูกเขาก็หายไป
อ่า
อ่าฮะ
อ่าเขาก็ต้องไปตามหาลูกท่ามกลางดงรถที่เขาย้อมแมวนี่ฮะก็จะเกิดเหตุการณ์ประหลาด้
โอ น่า
อ๋
เกิดขึ้น
กลัวจังเลยเนาะ
ครับผม
อ
งั้นพี่จะกล้าขับรถกลับบ้านไหมเนี่ยขับมือสองเหมือนกันนะฮะ
<laughs>
อ่ะอีกแพร่งหนึ่งครับผมพี่ย้งฮะ
ครับตอนสุดท้ายนี่ก็เป็นตอนของพี่โต้งครับชื่อตอนว่าคนกองครับ
ค่ะ
โต้ง
ภาค
อืม
โอที่กำกับแฝดใช่ไหมฮะ
แฝดกับชัตเตอร์ครับ
อ๋อโอเค
อืม
ตอนในสี่แพร่งเนี่ยโต้งกำกับเรื่องคนกลาง
ค่ะ
พอมาภาคนี้เขากำกับเรื่องคนกอง
คนกลาง อ๋อคนกลางก็มาเป็นคน
อ๋อ
ใช่ซึ่งจะมีพี่ชามาชาวัฒนาพานิชกับ
กอง
ค่ะ
น้องๆแก๊งคนกลางเดิมพวกฟอยเผือก
ค่ะค่ะ
อ๋อ
อะไรเงี้ยเละกลับมาเล่นเหมือนเดิมฮะแล้วก็เรื่องเรื่องราวในตอนนี้มันจะเป็นเรื่องของ ของกองถ่ายหนังเรื่องแฝดสอง
อืม
ซึ่งมีมาพี่ชาเนี่ย
เล่นอยู่แล้ว
เป็นนักแสดงคือมาชาเล่นเป็นมาชาในหนังเรื่องนี้
อืม
อ๋อเล่นเป็นตัวของตัวเองเลยใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ครับแล้วแล้วก็ในกองถ่ายเนี่ยก็จะมีคนที่เล่นเป็นผี
ฮะครับ ครับ
แล้วณคืนนั้นอะคืนที่เขากำลังถ่ายถ่ายถ่ายอยู่ในวันคิวสุดท้ายเนี่ยน้องที่เล่นเป็นผีเนี่ยเกิดเสียชีวิต
อ๋อ
อ๋อ
ทีเนี้ยคนทั้งกองก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ถ่ายหนังให้จบโดยที่มาชาพี่ชาไม่รู้ว่า
นะ เล่นกับผี
มี ผีเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
อ่ะจริงดิ
อ๋
อ่า
อ๋อวันนี้เนี่ยนะ
อ
ครับ
ไปพิสูจน์กันเองดีกว่านะครับในโรงภาพยนตร์วันที่เก้าเดือนเก้าปีศูนย์เก้าเนี่ยนะฮะให้แดนฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้กับคุณผู้ฟัง
อืม
เก้าสิบห้าจุดห้า VerginHitz นิดนึงครับ
ครับผมก็ฝากเรื่องห้าแพร่งด้วยนะครับ ความสนุกนี่มันแน่นอนนะครับผมมีครบทุกรสเลยนะครับ
อือหือ
อืม
เสน่ห์นี่คือเป็นเรื่องของไม่เราไม่ได้แบบ เราเคยเจอภาพยนตร์ผีบางเรื่องที่แบบว่ามาอัดอัดอัดให้น่ากลัวอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่อันนี้มัน
ค่ะ
ใช่
จะมีแบบมิติของมันที่ดูแล้วแบบเออมันมีผ่อนมีหนักอัดจริงๆก็นะครับ
อ่า
ก็ฝากไว้ด้วยวันนี้เก้าเดือนเก้านะครับเข้าวันแรกนะครับผมก็ไปดูกันเยอะๆแล้วกันนะครับผม
ครับผม ฝากด้วยกันละกันห้าเรื่องห้ารสห้าแพร่งนะครับพี่ย้งแดนแล้วก็กอล์ฟขอบคุณมากๆด้วยนะครับวันนี้
ขอบคุณมากนะค
ขอบคุณ
สวัสดีคร
ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะใต้รถเมล์หรือในห้องสมุด คุณก็ค้นหาสัญญาณ Wi-Fi ได้ง่ายๆ ด้วยปากกา Wi-Fi สุดไฮเทค ที่จะคอยตรวจจับสัญญาณ Wi-Fi พร้อมแสดงผลการค้นหาสัญญาณ Wi-Fi ด้วยหลอดไฟ แอล อี ดี งานนี้รับรองว่าถูกใจคนชอบเล่นอินเทอร์เน็ตเป็นชีวิตจิตใจแน่นอน แครกเกอร์มันฝรั่งเนลี่ มันดีไม่มีเซ็ง มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ช้าง World Reggae สองพันเก้า ครั้งแรกของประเทศไทย กับการรวมตัวศิลปินเรเก้ระดับตำนานของโลก Big Mountain Diana King Inner Circle พร้อมศิลปินชื่อดังของไทยอีกมาก ความสนุกครั้งยิ่งใหญ่ ริมชายหาดบางแสน เที่ยงวัน